สวัสดีครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ลงโซเชียลตั้งแต่ ช่วงสงกรานต์นะเพิ่ง มัวแต่นี่แหละครับ ที่หายไปก็คือ มาอยู่กับสวน ปลูกไผ่บงหวานครับ ไผ่บงหวานเบอร์ 9ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับเบอร์ 9หมกมุ่นอยู่กับการปลูกไผ่ เพิ่งกลับมาครับวันทำการ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ ก็ที่นี่ผมปลูกไว้ 40 ต้น ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นไผ่หวานกินสดได้ คนเป็นเกากินได้ ก็เลยลองปลูกดู เพราะมีที่อ้อยครับทำไว้นู่นสุดถึงท้าย แต่คงจะซื้อปลูกยังไม่ไหวค่อยๆทยอยซื้อตอนนี้ได้แค่ 40 ต้น เพิ่งวางระบบน้ำเสร็จ วางระบบน้ำ ให้เขา เสร็จ ปลูกในร่องอ้อยเก่าครับนี่ เพิ่งจะ วางระบบน้ำเอามาปลูกเสร็จ ฝนเพิ่งตกครับก็เลยรีบเอามาปลูก ก็ทำเองทุกอย่างครับติดตั้ง timer เพื่อว่าหวังว่า กลับไปทำงาน ก็ให้เขารดน้ำอัตโนมัติของเขาเอง เพราะว่าช่วงแรกๆนี่เขาต้องการน้ำครับถ้าฝนมันตกด้วยแต่ไหนๆก็นั่นเลยก็ต้อง ทำระบบให้ดีเพราะว่า ต้นเขาแพง ครับ ถ้าจะปลูกจริงๆก็คงอีกเยอะนู่นถึงสุดนู่นก็ หลายต้นอยู่ วางแผนไว้ครับจะสร้างบ้านตรงนู้นก็เลย อีกประมาณสักปีหนึ่ง ก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ลองทำดูครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9ครับ เคย เป็ดอีเหลียง หรือทำอย่างอื่นก็ลองมาหมดแล้วครับก็ ค่อนข้างจะพอใจ ตอนนี้ก็เลยลองหันมาดูไผ่ เพื่อระยะยาวนะไม่ต้องมาดูแลเยอะแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องเสียค่าปุ๋ยครับเหมือนอ้อยเหมือนมัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมแต่ ที่หลักๆเลยคือหน่อเขาอร่อยแล้วก็ คนเป็นเกาต์ กินได้สบาย กินดิบก็ได้ครับ คล้ายๆยอดมะพร้าว แต่ประเด็นตอนนี้ก็ต้องให้มันติดก่อน วางระบบน้ำ เรียบร้อย น่าจะไม่ตายครับเพราะว่าไผ่มันปลูกง่าย โอเคครับสวัสดีครับ